มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตนะคะถล่มไอจีปูไปรยา เป็นทูต UN แต่ว่านิ่งเฉย ข่าวแม่สอด สถานการณ์การสู้รบระหว่างทหารรัฐบาลเมียนมากับทหารกองกำลัง สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU ฝั่งตรงข้ามกับพื้นที่อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่องและมีประชาชนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากนะคะ ขณะเดียวกันหลายคนก็หนีตายอพยพข้ามมายังฝั่งไทยหลายพันคนแล้วค่ะ ขณะที่โลกออนไลน์ช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องกระจายข่าวให้ได้มากที่สุดนะคะ พร้อมใจกันติดแฮชแท็กแม่สอด แฮชแท็กชายแดน พร้อมกันนี้ยังส่งเสียงเรียกร้องไปถึงดาราสาวปูไปรยา ตัวแทนทูตสันถวไมตรีจากสำนักงานข้าหลวงใหญ่ ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ หรือว่า UNHCR หวังให้เธอออกมาเป็นปากเป็นเสียงบ้าง แต่กลับพบว่าทุกวันนี้สาวปูนั้นเงียบกริบ กลับใช้ชีวิตสุดแฮปปี้ลันลาค่ะ มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้าไปคอมเมนต์ถล่มถึง IG อาทิ เป็นทูต UN แต่ว่ากลับนิ่งเฉย เรื่องที่แม่สอด คุณพี่คะ จะเป็นทำไมคะ หรือจะเป็น portfolio เอาไว้รับงานในวงการบันเทิงคะ ยืมพื้นที่หน่อยค่ะ ฝากทุกคนไปติดตามสถานการณ์แม่สอดด้วยนะคะ ผู้ลี้ภัยจากเหตุการณ์ไม่สงบในเมียนมา รวมไปถึงคนไทยที่แม่สอดกำลังต้องการความช่วยเหลือค่ะ ไม่เห็นข่าวแม่สอดเหรอคะ แม่สอดใกล้กว่าซีเรียเยอะนะ ไปไม่ได้เลยเหรอ แกล้งๆไปยิ้มแย้มถ่ายรูปก็ได้มั้ง เป็นต้นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ